ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าไม่ได้เต้นเลยนะคะ ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
นะคุณโยม
ได้อีกนะอย่าเพิ่งเป็นลมนะคะโอ้โห
ได้ยินเสียงน้ำปลาแล้วชื่นใจ
เดินเสื้อด้านนี้รีบรีบเดินเข้าเลย
จักรยานหนึ่ง
อย่าเพิ่งเข้าไปนั่งได้ไหมคะออกมาเต้นด้วยกัน
สวัสดีนะคะน้องแก้มไม่หมดนี่จ้ารอแป๊บนึงนะ
คุณแม่บอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไปสนุกกันต่อเลยค่ะ
วันนี้มีศิลปิน3ท่าน1 2ร้องไปแล้วเนี่ยกำลังร้องอยู่ แล้วก็3คุณไรอัน
เจ็บตรงนี้ค่ะพี่จ๋า ช่วยกันเต้นได้นะคะ ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร
น้องต้นข้าวร้องไปแล้วจ้า
ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพรนวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายเหนื่อย แต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจะทำใจดำอยากให้เอาน้ำนวดมาทำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้สวยหมดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก้ไขออกมานวดให้แน่ โอ้ เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้แน่เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก้ไขออกมานวดให้แน่โอ้ กดจุดให้น้องแน่ เหนื่อยกันแล้วเหรอ ไม่ช่วยออกมาเต้นนะคะ ออกมาเต้นนะคะ เอ้ยเจ็บเหนื่อยสมุนไพรสองอยู่เจ็บที่ใจดำจังไดก็บ่อยู่ เดี๋ยวอาอายจ้า อายเอ้ยเจ็บที่อยากคลายความเจ็บเจ็บทั้งคนเจ็บทั้งใจ เจ็บแค่ไหน โอ้ขอบคุณนะซ่าด้วยนะคะ ขอดูสเต็ปหน่อยได้ไหม เมื่อกี้เพลงเร็วเมื่อกี้เพลงช้าเต้นเร็วอันนี้เพลงเร็วเต้นช้า ปวดหัวกินยาเดี๋ยวก็หายปวดตามร่างกายนวดได้ไม่เป็นไร ปวดแขนปวดขายังมียาสมุนไพร นวดให้สบายทุกคนผ่อนคลายหายห่วงแต่ มันปวดที่ใจจะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำเจ็บปวดจากคนใจดำอยากให้อายมานวดมาคลำให้น้องแน่ เจ็บตรงนี้ตรงนี้เจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่ โอ้ เจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้ช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายช่วยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้อายช่วยเป็นคนแก่ออกมานวดให้แน่ โอ้ กดจุดให้น้องแน่ ขอบพระคุณค่ะ โอ้โห